ต่อไปเป็นการ demo ตัวสร้างรายงานในโปรแกรม SML Account นะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็นโปรแกรมสร้างรายงานแบบเร็ว เมื่อเราสร้างเสร็จเราสามารถย้ายเข้าไปในเมนูได้เลยนะครับ เป็นเมนูส่วนตัวเราก็ได้ อันนี้ผมมีสินค้าอยู่ 6,000 ตัวนะครับ ผมเล่นผ่านเซิร์ฟเวอร์อินเทอร์เน็ตอยู่คนละที่ นะครับ หลักการง่ายๆคือเราใส่ condition กับ query เข้าไป query สมมติผมมี table IC inventory นะครับ เสร็จแล้วผมก็ใส่ query ผมต้องการดึง report ก็คือ รหัสกับชื่อ กับหน่วยคงเหลือ นะ unit standard ด้วย unit standard from IC inventory order by code อันนี้ผมสร้างแบบชั้นเดียวนะครับ ปรับมาละมันจะดึงชื่อ field มาให้พร้อมชื่อ resource ในระบบนะครับ เพราะนั้นใน query เราจะใส่สูตรยังไงก็ได้นะครับ หลังจากเรื่องนี้เสร็จแล้วก็กด preview preview ปึ๊บ นะครับจะใช้เวลาดึงข้อมูล 1 วินาที อันนี้แล้วแต่จำนวนข้อมูลนะครับ แต่ที่ทำไว้ก็คือ 6,000 กว่า นะครับดูเต็มจอ กด preview นะครับ สังเกตนะครับปึ๊บ อันนี้นับไม่ถึง 1 วินะครับ ข้อมูลมาแล้ว ข้อมูลทั้งหมด 1,800 หน้า เอ้ย โทษที 183 หน้า 6,000 กว่ารายการนะครับ อันนี้เป็น report แบบ 1 ชั้นนะครับ เราสามารถออก Excel ได้เลย นะครับ เรา ดึง พอเรากดปั๊บเรา Excel จะเปิดขึ้นมาได้เรียบร้อยทำต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปผมจะทำแบบ 2 ชั้นนะครับ 2 ชั้นก็คือเดี๋ยวผมมี query แล้ว หาก่อน อันนี้เป็นรายงานวิเคราะห์การขายนะครับ ตามสินค้า ตัว query ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวจะทำเป็นเอกสารไว้ให้นะครับ ปักหมุดโอเค โอเคนี่ query แรกนะครับ กด get field มาละยังมี error นะครับ error มีผมเอาเครื่องหมายนี้ออกก่อน มีเครื่องหมาย get field โอเค ผ่านละได้ 4 field กด preview ดูสิ โอเค 1 ชั้นมีสินค้าอยู่แค่นี้ที่มียอดขาย อันนี้ query ที่ 2 นะครับ ก็คือ IC tran detail ครับแล้วก็ query มาใส่ อันนี้เป็น report แบบ 2 ชั้นนะครับกด get field โอเค IC ทาน detail อ๋อไม่มี s ถ้าชื่อ field ไม่ออกแสดงว่าข้างบนผิดนะครับโอเคออกละ เสร็จแล้วกด preview สังเกตนะครับนี่ชั้นเดียวกด preview พับได้ 2 ชั้นละ 2 ชั้น 2 ชั้นคราวนี้มันต้องมี relation นะครับก็คือการเชื่อมโยงกับ table แรกนะครับก็คือตัวนี้ อันนี้ผมจะให้เชื่อมโยงโดยใช้ item code นะครับกด preview ทีครับโอเคมันก็จะขึ้นมาเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการสร้าง report